ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู FaRaDise คือวันก่อนเนี่ยมีหนึ่งในพวกคุณทักเข้ามาคุยกับผม ทักเข้ามา อสอบถามผม คือคนคนนั้นเขาบอกประมาณว่า ตัวผมเองเนี่ยเป็นคนประเภทแบบ introvert มากๆ แต่ก็ลองเอาคำแนะนำสิ่งต่างๆ ที่แนะนำเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ลองเอาไปใช้ดู ซึ่งมันก็ได้ผลบ้าง แต่ปัญหาคือมันรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ และรู้สึกต้องฝืนตัวเอง พอจะมีคำแนะนำไหมครับ คืออย่างนี้ การเป็น introvert เนี่ยจริง ๆ แล้วมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในด้านของเกมในด้านของความสัมพันธ์นะ จุดแข็งของคุณเนี่ยคือการ connect กับคนได้ดีกว่า เวลาที่ได้พูดคุยกันหนึ่งต่อหนึ่งปัญหาของคุณจะเกิดเมื่อเวลาที่คนที่คุณชอบเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มาคนเดียว เมื่อเวลาที่คุณจะต้องเข้าสังคม หรือแม้กระทั่งเข้ามาคนเดียวเนี่ย skill การเข้าสังคมของคุณเนี่ยมันก็ต่ำมากๆ มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบอะ่ะแล้วคุณเข้าไปด้วยพลังงานด้วย energy ที่แบบ low มากๆทำให้บทสนทนานั้นเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อสำหรับผู้หญิงคนนั้นหรือคนคนนั้นได้ แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ผมสัญญากับคนคนนั้นไว้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้แหละ สัก สองสาม อย่าง สามสี่ อย่าง เพื่อที่จะช่วยคุณคนที่เป็น introvert เหมือนกับคนคนนี้เนี่ย ยกระดับ skill ของคุณ ยกระดับเกมของคุณ ยกระดับการเข้าหาของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามให้จบท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปดูใจความหลักๆเนี่ยผมอยากจะบอกหนึ่งสิ่งที่มันสำคัญกับคุณมากๆที่คุณต้องรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็น introvert เนี่ยก็คือเข้าใจดีการที่ธรรมชาติของคุณเป็น introvert เนี่ยผมก็มีความเป็น introvert ในตัวเองอยู่ระดับหนึ่งอะแล้วเวลาที่เรามองเรื่องพวกนี้เนี่ยมันง่ายที่เราจะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ยพวกเรื่องพวกเนี้ยมันไม่ใช่ทางของเราอ่ะมันไม่ใช่ด้านที่เราถนัดเพราะฉะนั้นช่างมันดีกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ต้องมีใครสักคนเข้ามาหาเราเองแหละเดี๋ยวคนดีๆเดี๋ยวเวลาที่คนที่ใช่เนี่ยเขาก็จะมาหาเราเอง แล้วเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างไอ้การที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่ธรรมชาติของเรา แล้วพอมันเป็นแบบนั้นไปสักพักนึงเนี่ยเราก็จะแต่โทษสังคมโทษผู้หญิงอย่างเดียวว่าเฮ้ยผู้หญิงชอบผู้ชายหล่อๆชอบผู้ชายรวยๆอย่างเดียวเขาไม่มาสนใจคนธรรมดาแบบเราหรอก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีเหตุผลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลย มันเป็นแค่การที่คุณเนี่ยไม่พัฒนาตัวเอง มันเป็นแค่การที่คุณเนี่ยไม่ยอมรับแล้วแก้ไขมันจำเอาไว้เลยว่าการที่คุณเป็น introvert เนี่ยเรื่องพวกเนี้ย skill พวกเนี้ยมันยิ่งสำคัญสำหรับคุณในการที่จะยกระดับเมื่อนั้นไอ้ introvert ของคุณเนี่ยก็จะกลายเป็นความสามารถของคุณโอเคเรามาดูเรื่องของใจความหลักๆของคลิปนี้เนื้อหาสำคัญของคลิปนี้เลย แล้วมันเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ผมมั่นใจว่าจะช่วย introvert อย่างคุณได้อย่างแน่นอน อย่างแรกเลยก็คือการที่คุณเนี่ยจะเข้าไปด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยมคืออย่างนี้สมมติว่าผมอยากให้คุณลองคิดว่าแบบเฮ้ยในทุกๆบทสนทนาที่คุณจะต้องเข้าไปคุยเนี่ยมันจะมีค่า energy มันจะมีค่าพลังงานในในบทสนทนานั้นเนี่ยในการที่จะดึงดูดความสนใจของคนนั้นในการที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยอยากที่จะคุยกับเราต่อ แล้วเราตีว่าระดับพลังงานที่เราจะต้องรักษาไว้ในบทสนทนานั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณเจ็ดเต็มสิบทีนี้ปัญหาของหลายๆคนไม่ใช่แค่ introvert อย่างเดียวนะทุกๆคนคืออ่ะสมมติว่าคุณรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องเจ็ดเต็มสิบพลังงานของคุณจะต้องเจ็ดเต็มสิบแล้วคุณก็เข้าไปด้วยพลังงานที่เจ็ดเต็มสิบปัญหาคือตลอดบทสนทนานั้นเนี่ยคุณจะต้องรักษาระดับเจ็ดเต็มสิบเอาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันอยู่แบบนั้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหนื่อยโดยเฉพาะยิ่งกับคนที่เป็น introvert แบบคุณ เพราะนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการที่จะทำแบบเมื่อเวลาที่คุณเข้าสังคมเวลาที่คุณจะต้องคุยกับคนแปลกหน้าเนี่ยพลังงาน energy ของคุณเนี่ยตามธรรมชาติแล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทางออกที่ดีที่สุดและสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณลองมองอีกด้านหนึ่งลอง ปรับวิธีการลองแบบเฮ้ยทำให้มันเด็ดขาดเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนแรกที่คุณเข้าไปคุณใส่พลังงานให้เต็มเปี่ยมให้แบบสิบเต็มสิบเข้าไปด้วยพลังงานที่สิบเต็มสิบได้แบบเฮ้ยมันรู้สึกเกิดความน่าสนใจให้คนคนนั้น ในในในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าแปลตรงๆก็คือมันคือการฮุกมันคือการที่ทำให้เหยื่อติดเบ็ดแล้วคุณทำแบบนั้นสักสามสิบวินาทีแรกในบทสนทนาเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเมื่อเวลาที่คนคนนั้นเขาติดใจเมื่อเวลาที่คนคนนั้นเขาสนใจคุณแล้วเนี่ยคุณก็ปล่อยให้ energy ของคุณเนี่ยอยู่ในระดับสักสี่เต็มสิบ ห้าเต็มสิบ สามเต็มสิบบ้างแล้วก็ค่อยๆปรับมันไปให้มันเป็นธรรมชาติตัวคุณมากที่สุดโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องฝืนสิ่งสำคัญมันก็แค่ช่วงสามสิบวินาทีแรกเนี่ยคุณจะต้องทำให้เขาเกิดความติดใจทำให้เขาสนใจในตัวคุณให้ได้เห็นแล้วทริปที่สองที่จะช่วยคุณได้เลยก็คือ เลือกสถานที่ที่คุณจะเจอ คืออย่างนี้สำหรับ introvert เนี่ยสถานที่มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเพราะคุณเองเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่กับการที่คุณจะไปผับไปแบบว่าเฮ้ยสถานที่ที่มัน high energy มากๆอะดังนั้นการที่คุณจะไปสถานที่ที่มันเงียบๆอาจจะเป็น lounge อาจจะเป็นบาร์แบบนั่งชิลๆร้านอาหารที่มันนั่งชิลๆเนี่ยอาจจะเป็นสถานที่ที่เหมาะกว่าสำหรับคุณหรือแม้กระทั่งออนไลน์เพราะคุณจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยใส่ใจในรายละเอียดโฟกัสที่รายละเอียดบางครั้งอาจจะถึงขั้นที่แบบเฮ้ยคิดหลายชั้นมากจนเกินไปเลยแต่ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งดีสำหรับคุณก็ได้เพราะคุณสามารถที่จะแบบเฮ้ยโฟกัสในการสร้างโปรไฟล์ทำให้ คนที่เห็นโปรไฟล์ของคุณเนี่ยเกิดความสนใจเกิดความอยากที่จะรู้จักในตัวคุณสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่โฟกัสที่วิธีการแชทของคุณไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุณฟีฟ่าบอกเฮ้ยคุณสามารถที่จะใส่ใจรายละเอียดคุณเป็นคนที่มีความอดทนเพราะฉะนั้นกูจะพูดคุยกับคนคนนี้เป็นปีๆซึ่งนั่นคือหนึ่งปัญหาของหลายๆคนนะเอาแต่พูดคุยเป็นเดือนๆเป็นปีๆจนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเกิดความเบื่อหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ไปไหนสักทีไม่ได้แบบ ความสัมพันธ์นี้มันไม่คืบหน้าสักที ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมชวนเราออกไปสักที แล้วเมื่อนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็จะค่อยๆเงียบหายไปเรื่อยๆ แล้วผมไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ย introvert เนี่ยคุณห้ามออกไปเจอสังคมโฟกัสที่ออนไลน์อย่างเดียวไม่ใช่เลย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือการที่คุณจะพัฒนา social skill ของคุณ ผมแค่บอกว่าเฮ้ยโอเคออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของคุณได้ ไม่ใช่ให้คุณเนี่ยโฟกัสทุกๆอย่างไปที่ออนไลน์ เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยเมื่อเวลาที่คุณจะต้องออกไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ คนคนนั้นจริงๆเนี่ยคุณก็จะทำพลาด ดังนั้นผมแค่บอกว่าโอเคออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ ไม่ใช่ทุกๆอย่าง อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้ และมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนงง หลายๆคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยนั่นก็คืออย่าเป็นตัวของตัวเองหนึ่งข้อแนะนำที่เราจะเจอได้บ่อยที่สุดที่เราจะเจอได้ทุกๆที่คืออะไร เป็นตัวของตัวเองสิ คือมันไม่ใช่ว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะแย่ แต่ผมเนี่ยมองว่าคำแนะนำตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คนที่ไม่รู้ว่าจะแนะนำอะไรเนี่ยเขาจะพูด คนที่ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรเนี่ยเขาจะแนะนำเพราะมันเป็นสิ่งที่ดูง่าย มันเป็นคำพูดที่ดูสวยหรู สิ่งสำคัญคืออย่าโฟกัสที่ความสวยหรูของคำพูดนั้นๆนะอย่าโฟกัสที่ความสวยหรูของข้อความที่คุณได้รับ เพราะอะไรผมถึงบอกว่าอย่าเป็นตัวของตัวเอง เพราะถ้าเกิดคำแนะนำตรงนั้นมันได้ผลเนี่ย คุณคงไม่กดเข้ามาดูคลิปนี้ คุณคงไม่นั่งหาวิธีการทำให้ตัวเองดีกว่านี้ ถูกไหม ถ้าเป็นตัวของตัวเองมันดีจริงเนี่ย เสียงในหัวของคุณที่เอาแต่พูดกับคุณตลอดเวลาที่คุณจะเข้าไปหาคนที่คุณชอบเนี่ย ที่บอกว่าเฮ้ยอย่าเข้าไปเลยอายคนเดี๋ยวเขาก็ปฏิเสธหรอกมันคงไม่มีเสียงแบบนี้หรอก ถ้าเกิดว่าการเป็นตัวของตัวเองมันดี มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องหักดิบทันทีณวินาทีนี้หลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบปุ้มเป็นตัวคนอื่นเลย ไม่ใช่ แต่มันคือการที่คุณเนี่ยจะพัฒนาตัวเองก่อน มันคือการที่คุณเนี่ยเข้าใจถึงความเป็นจริงของโลกใบนี้ก่อน มันคือการที่คุณเนี่ยจะยกระดับ skill ของคุณ ให้คุณรู้สึกสบายใจ ให้คุณรู้สึกมั่นใจ ในการที่จะเข้าไปคุยกับคนอื่น มันคือการที่คุณเนี่ยจะเข้าใจและเคารพตัวของเราเอง มันคือการที่คุณเนี่ยจะเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน แล้วค่อยเป็นตัวของตัวเองเมื่อเวลาที่เป็นแบบนั้น เพราะถ้าเกิดว่าคุณเป็นตัวของตัวเองนะตอนนี้ สมมติว่าคุณอยู่ในระดับสองหรือสามอยู่เนี่ย นั่นก็คือทั้งหมดของชีวิตคุณอ่ะคุณก็จะเป็นได้แค่นั้นอ่ะคุณไม่มีทางที่จะไปเจอคนที่สูงกว่านี้ คุณไม่มีทางที่จะยกระดับชีวิต ยกระดับมาตรฐานของคุณ ให้เป็นคนที่คุณอยากที่จะเป็นจริงๆได้ และถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะหาใครสักคนหนึ่งอยากจะให้ผมช่วยในเรื่องนี้เนี่ย ตอนนี้ผมเปิด FaRaDise Project ของเดือนนี้อีกแล้วนะครับ FaRaDise Project เนี่ยคือการที่ผมจะ coaching ให้กับคุณตัวต่อตัวถึงปัญหาของคุณ วิธีการแก้ไข วิธีการพัฒนาตัวเอง และสิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะยกระดับตัวเอง อยากที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เหมือนกับคนที่ผมช่วยไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามราคากับผมก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เป็นลิงก์แรกเลยใน description box ก็ และถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกชอบหรือดูแล้วเป็นประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยเลื่อนลงไปกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ และอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ย คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Goodbye.